โอเคค่ะ พอดีช่างเจี๊ยบลืมถ่าย
เราคุยกันมัน
ก่อนที่จะทายาชาทีนี้ สีที่ติดอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเนื้อครีมนี่ก็คือเป็นยาชาเนาะเนี่ยแต่พื้นผิวด้านล่างของลูกค้านะคะ เคยสักเป็นงาน อะไรนะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อืม เรียกว่าอะไรล่ะตอม
อะไรสีนะ อะไรสีอะไร
อืม
เขาเรียกว่างานทุกคนช่างเจี๊ยบกับลูกค้าก็คุยกันนานเกินไปเลยนึกไม่ออก
เลยนึกไม่ออกแล้ว
ก็คืองานฝังสี
เออ
เคยสักงานฝังสีมานานขนาดไหนคะ ประมาณ
ประมาณ
เป็นเดือนได้ไหมคะ
อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ แล้วทีเนี้ยก็สีออกมาเป็นอย่างนี้ทุกคน พื้นผิวที่สักไปไม่ติดเนาะ
สีไม่ติด
แล้วก็ลูกค้าบอกไปทำถึง2ครั้งนะคะ สีไม่ติด อันนี้ดำๆที่เห็นอยู่เป็นดินสอช่างเจี๊ยบขีดไว้นะอันเนี้ย ดินสอช่างเจี๊ยบ แล้วก็พื้นผิวด้านล่างที่เคยสักเป็นฝังสีคือไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วทีนี้ช่างเจี๊ยบทายาชาไปก็เลยเห็นเนื้อครีมติดบริเวณผมเนาะ รอยขีดตรงนี้นะคะ ที่ช่างเจี๊ยบขีดไว้ก็คือเราจะเก็บเนี่ยค่ะเป็นลายผม วันนี้เป็นงานลายผมนะคะ เก็บเสยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไว้พี่ลูกค้าเป็นของผู้หญิงนะคะ วันนี้ไว้สำหรับสามารถติดกิ๊บนะคะ รวบผมได้เนาะ ด้านข้างพี่ลูกค้ายังผมหนาอยู่ทุกคน จะมีความบางก็ตรงช่วงที่ช่างเจี๊ยบเขียนดินสอเนี่ยค่ะ บางเห็นไหมคะ ผมบางมากๆ แล้วก็จะวันนี้ช่างเจี๊ยบทำให้ปกปิดที่สุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้ช่างเจี๊ยบได้สักลายผมนะคะ ซ้อนใต้ตรงหนังศีรษะที่มีความบางตรงนี้เนาะ บริเวณก็คือตั้งแต่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ รวบมาจนถึงนี่ค่ะ ลึกตอนนี้ไปดูใกล้ๆกัน ด้านในนี้จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เห็นเหมือนมีลายผมอ่อนๆนะคะ ขึ้นเยอะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ จากที่หนังศีรษะขาวตอนแรกคือมองไม่เห็นเลย เห็นเหมือนลายผมแทนนะคะ นี่ช่างเจี๊ยบทำไว้เผื่อสำหรับลูกค้าเสยผมนะคะ ฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็รวบผมติดกิ๊บได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นงานสักของผู้หญิงนะคะ ซึ่งเก็บขอบหน้าแบบนี้ทุกคน เก็บกรอบหน้าแบบ ให้ดูแบบผมหนาขึ้นนะ หนาขึ้นทุกส่วนเลยนะคะ อยากให้เห็นใกล้ๆนะคะ ก็คือจากที่มีความบางตอนแรกนะ ตรงเนี้ยค่ะ หายไปเลยนะคะ เนี่ยเห็นเข้มขึ้นมา เห็นเข้มขึ้นมาแบบสวยแบบธรรมชาตินะคะ ไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็หลังทำเสร็จคือต้องติดนะคะ สีสวยแน่นอนไม่มีหาย แล้วก็ไม่ต้องเติมสีใดๆนะคะ ออกมาเป็นอย่างนี้เลยเนาะ โอเค ดีมากๆเลยอะ ดูสวยเนาะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูนะ โอเค ขอบคุณค่ะ